สามีรุ่นใหญ่ทั้งรักทั้งหลง เซ็นพินัยกรรมยกทุกอย่างให้ อาณาจักรจ๊ะจ๋า พริมรตา เตรียมรับทรัพย์อื้อ หลังถูกแม่สามีตั้งค่าหัวสะใภ้แลกลูก ครบรอบแต่งงาน สอง ปี มีแต่ความหวานที่ทำเอาแฟนๆ อิจฉา สำหรับคู่ของจิ๊บ วสุ แสงสิงแก้ว และภรรยาจ๊ะจ๋า พริมรตา เดชอุดม โดยล่าสุดฝ่ายชายได้บริจาคร่างกายเป็นอาจารย์ใหญ่ รวมทั้งเซ็นยกมรดกให้ภรรยาหมดแล้ว จิ๊บเล่าว่า ผมคิดว่าความผูกพัน ความไว้เนื้อเชื่อใจ ความไว้วางใจ ความเชื่อในกันและกันมันแน่นแฟ้นมากขึ้นในทุกๆวัน ถามว่ายังต้องมีการปรับตัวกันไหม ก็มีทุกวันเหมือนกัน ใครยอมมากกว่ากันก็ผัดกันมากกว่า จ๊ะจ๋าได้บอกว่า บางครั้งจ๋าก็ยอมค่ะ การยอมไม่ได้แปลว่าเราแพ้นะ มันเหมือนกับเราไม่เห็นความจำเป็นของการเสียงดังใส่กัน ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกถึงความขัดแย้ง ต้องห่างกันแป๊บหนึ่งก่อน พอใจเย็นแล้วค่อยมาคุยกันด้วยเหตุผล สามีไม่ได้หวานเสมอต้นเสมอปลาย แต่มากขึ้นตลอด ให้ฉายาจิ๊บห้านาที จ๊ะจ๋าได้บอกว่าไม่เสมอต้นเสมอปลายเลย มากขึ้นตลอด เมื่อก่อนไม่เยอะขนาดนี้เลย จ๋าสัมผัสถึงความละเอียดอ่อนในทุกๆวัน รู้สึกว่าโอ้โห ทำไมพี่จิ๊บถึงสดใสได้ขนาดนี้นะ เมื่อก่อนไม่ได้มากขนาดนี้ คงเพราะเขาเป็นตัวเองมากขึ้น สบายใจมากขึ้น ทุกๆห้านาทีเนี่ย จะให้ฉายาเขาแล้วนะ จิ๊บห้านาที เพราะเขาจะแสดงออกตลอด สมมุติจ๋าเดินห่างออกไป เขาก็เรียกหาแล้ว จิ๊บเผยว่ามันมีเหตุผลอยู่ คือเราผ่านชีวิตมาไม่น้อย ทุกวันนี้อยู่อย่างมีมรณานุสติ คือรู้ว่าชีวิตไม่แน่นอน ผมเลยจะพูดเสมอ แต่เขาจะบอกว่า บอกอีกแล้ว บอกอีกแล้ว ผมก็จะบอกเขาว่าผมบอกคุณนาทีนี้เกิดอีกห้านาทีผมไม่หายใจแล้วล่ะ เลยอยากทำอะไรให้ได้มากที่สุด นั่นเลยเป็นเหตุผลที่เราอยากไปบริจาคร่างกาย เพราะว่าอยากทำอะไรเราทำเลย เราไม่รอแล้ว ถึงแม้เราจะแข็งแรง แต่ชีวิตมันไม่แน่ไม่นอน จ๊ะจ๋าเล่าว่า คือพี่จิ๊บมาบอกว่าพี่อยากบริจาคร่างกายนะ ช่วยไปเป็นเพื่อนหน่อย เราก็แบบยินดีเลย ไม่ได้เป็นการตกลงอะไร เพราะเรื่องนี้เราแชร์กันมาตั้งแต่ต้น เพราะตัวจ๋าเองบริจาคอวัยวะไปหมดแล้ว ครอบครัวจ๋าก็บริจาคแล้วเหมือนกัน แล้วครอบครัวพี่จิ๊บก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน บอกเขาบอกว่าวันเกิดพี่อยากบริจาคร่างกาย เราก็อนุโมทนาดีใจด้วยเลย มอบทุกอย่างให้ภรรยา จ๊ะจ๋าลั่น ถ้าไม่อยู่ให้มาชวนไปด้วย จิ๊บได้บอกว่ามาถึงจุดนี้แล้ว ไอ้คำว่าสมบัติมันเป็นเรื่องนอกกายหมดแล้ว แต่สิ่งที่มีคุณค่ามากกว่าคือสมบัติภายในใจ จิตใจของเขา เขาเป็นคนที่เรารู้สึกเชื่อมั่นและไว้วางใจ ที่จะให้ดูแลอะไรต่างๆได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่ ไม่ใช่แค่ตายจากไปนะ เอาแค่ว่าสมมุติเราเดินทางไปไหนเราไม่อยู่ ก็ไว้ใจเขาได้ ตอนเราไปบริจาคร่างกาย เขาจะมีใบให้เซ็น ว่าถ้าเกิดอะไรกับเจ้าของร่างกายนี้ จะให้ใครเป็นผู้ดูแล มันก็เป็นเหมือนพินัยกรรมกลายๆ ก็เซ็นเป็นชื่อเขาไปแล้วเรียบร้อย ด้วยความสบายใจ